ไม่มีการใส่รองเท้านะ
เล็บเท้า
ยาวด้วยตีนยาวด้วยดิ
เป็นนี่เลย
มันก็เฮ้ย
ไม่ใครมาวะ
ตีนฤาษีเหรอ
ไม่สี่เหรอ
ตีนฤาษีเหรอเนี่ย
มันเปียกแฉะเลยฤาษีแม่อยู่ได้
เสียงอะไรข้างบน
มีเหรอมีเสียงเหรอ
ได้ยินปะ
เฮ้ยมาไงวะเฮ้ย
อย่าระวังอย่าระวังอย่าไว้ใจมัน
ตอบ มึงจะมาทำร้ายเปล่าฮะ เจ็ดแล้วเจ็ด อย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้โหอย่าดิ้นนี่
สวัสดีครับผม สวัสดีพี่ๆสีลุงป้านาอาทุกท่านเลยนะครับผมอยู่กับเราสองคนช่องพี่แฝดพาไปเรื่อยนะครับผม
ครับผม
วันนี้เราสองคนเข้ามาที่ถ้ำฤาษีทุกคนนะซึ่งเราไม่ได้มานานมากๆแล้ว
เข้ามาเยี่ยมกราบไหว้ท่านหน่อยแต่ไม่รู้ว่าจะเจอหรือเปล่านะทุกคนนะ
ใช่ ก็ลองเข้ามาดูอาจจะเข้ามาดูว่าในถ้ำเนี่ยมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าหรือว่ามีน้ำขังเยอะขึ้นมาหรือเปล่าช่วงหน้าฝนนะ
แล้วก็เราจะมาขอพรให้แกว่าทำให้เราว่าเดินทางปลอดภัยแต่เราจะตามหาพ่อต้นไม้กันไงให้แกขอพรให้แกให้พรเราก่อนเงี้ย
โอเคก็ ใช่ เพราะ คือมาขอของขลังของอะไรแบบป้องกันตัว แต่ไม่รู้จะเจอเขาหรือเปล่านะทุกคน
ใช่ทุกคน
ก็เราเข้ามาเพราะว่าเมื่อก่อนน้องต้นไม้เคยมาอยู่เขาช่วงหนึ่งหรือว่าพักหนึ่ง
ไปช่วยเหลือ
เคยช่วยเหลือน้องต้นไม้ไว้อยู่วันนี้เราก็เลยกลับมาหาเขาอีกครั้งหนึ่งเพื่ออาจจะได้สิ่งดีกลับไปด้วย โอเค ถ้ายังไงก็เข้าไปดีกว่าไม่เสียเวลาแล้ว ฝากพี่เป็นกำลังใจให้ผมสองคนนะครับผมไป โหรกจัดเลยนะ
ไม่ได้มานานมากเลย
รกมากแล้ว
กอไผ่ล้มลงมาขวางทางหมดเลย ฝนตกไปไม่นานเมื่อคืนเองมั้ง
ทุกคนมันรกขึ้นมากเลยนะ
เราก็ไม่รู้ว่าจะเจอถ้ำฤาษีหรือเปล่าทุกคนเพราะว่าไม่ได้มานานมากแล้วไม่รู้ว่าเขา
ใช่
ย้ายที่ไปยังผมว่าย้ายไปแล้วแต่ว่าลึกๆแล้วแกบอกเคยบอกอยู่ว่าแกไปที่อื่นไม่ใช่เหรอ แกกลับมาที่นี่นานครั้งก็มีเปอร์เซ็นต์น้อยมากที่แกได้กลับมาที่เดิม แต่ก็ไม่เป็นไรเราถือว่าเราได้ตั้งใจมาหาแก โอ้ดิรกหมดเลยเมื่อก่อนโล่งนะ
ใช่
เนี่ยฝนตกมาเนี่ยโหปิดหมดทาง ต้องระวังนะขับรถผ่านเนี่ย ขออภัยเยอะเนี่ย มีเสียงน้ำไหม ฝนตกเลย
เสียงน้ำไหลเนี่ย
ไม่ใช่
โอ้ก็ทางอย่างวะเนี่ยทุกคน
โอ้เสีย
แทบมองไม่เห็นทางแล้วนะ
เดินถึงนะ
มันรกขึ้นมากเลยนะ เจอทางวะ ลุยป่าไปนะ
มองไม่เห็นทางทุกคน นอนตกผา ธรรมชาติจริง
ถึงกับต้องแหวกป่าเข้าไปหาท่านฤๅษีเลยอะ
โอ้ อะไรครับเนี่ย ทุกคนอยากให้อยู่
เออ
โอ้ย ห้องเดียว
ซ้ายมือเนี่ย เออ นี่ซ้ายมือเนี่ย
โอ้ ทางไหนอะทุกคน
เออ ตรงไป ต้องมุดลงไป ต้องมุดเข้าไป
นี่เหรอ แย่
ต้องมุดเข้าไป เออ โห ต้องก้มตัวลงไปทุกคน เพราะว่ามันรกมาก เออ นั่นแหละ
อื้อหือ กอไผ่มันขึ้นมาขวางเนี่ย หมดข้างขวาพี่อะ
ที่ชัวร์ก็รี ต้องทำการฟันทางเข้าทุกคนนะ
รกมาก แค่มองไม่เห็นทาง ถ้าไม่เคยมาคือไม่รู้ว่ามีทางนะตรงนี้
ภาวนาให้เจอท่านนะ
ระวังนะ ตรงนี้หินแตก ธรรมชาติเกิน
ท่านค่อยถ่ายที ทุกคน ตอนนี้ผมกับใหญ่ก็เดินทางมาถึงถ้ำฤๅษีแล้วทุกคนนะ โอ้โห ดู ลุยป่าเข้ามาทุกคนนะ ทางเข้ามันรกมาก ก็ได้ดูสภาพ ตอนนี้คือน้ำเยอะมาก พี่ๆ ดู
น้ำเอ่อเลย ตอนแรกไม่มีเลยนะ ตอนนี้น้ำเพียบเลยอะ
น้ำเต็มไปหมดเลย
แต่ว่าก่อนหน้านี้เยอะกว่านี้นะ ตอนนี้คือเนี้ยดูต้นหญ้าล้มหมดเลย
ใช่ ต้นหญ้า
ต้นน้ำพัด
ล้ม น้ำเซาะแรงมาก โอเค เดี๋ยวเข้าไปในถ้ำกัน
ดูว่าจะเจอคนหรือเปล่าทุกคน ไป บอกอยู่มั้ง บอกว่าสบาย หยุดหมดเลย
น้ำนี่ใสเนี่ยนะ แต่ว่ามันแค่ออกเหลืองๆเพราะว่าโดนพวกใบไม้ใบไผ่
ใบไม้ไงใบ ไผ่ นี่เป็นบ่ออะไรแช่ตัวเลยนะ
อืม
ตรงนี้เป็นเกาะที่ตาย ไม่ใช่เท้าวะ
อย่างเงี้ยทุกคน
นี่ห้องกูอันนี้ห้องกูรองเท้าอันนี้เป็นเล็บเท้าเล็บเท้า
เจอรอยเท้าเหมือนไม่มีการใส่รองเท้านะ
เล็บเท้า
ยาวด้วยตีนยาวด้วยดิ
เป็นนี่เลย
มันก็เฮ้ย
ไม่ใครมาเหรอ
ตีนฤาษีเหรอ
ไม่สี่เหรอ
ตีนฤาษีเหรอเนี่ย เปียกแฉะเลยท่านฤาษีแม่อยู่ได้ เสียงอะไรข้างบน
มีเหรอมีเสียงเหรอ
ได้ยินปะ
ไปเก็บอาวุธก่อนใครวะ
เฮียเหมือนคนป่วยเลย
ใครวะ
อย่าเป็นท่านฤาษีเปล่าดูดิ
ระวัง ตอนตีนี่เหรอวะ
เนี่ยเป็นอะไรเนี่ย ท่านฤาษีเปล่า ทุกคนได้ยินเสียงอะไรแปลกๆอยู่ด้านบนหินนะ
ตีมาเลย
หลังหิน พี่ในถ้ำมัน น้ำไหลออกมาแล้วอ่ะ
เฮ้ยเล็กเล็กเล็ก
มัน อะไร
เฮ้ยตัวล่างนี่เล็ก ตัวล่างนี่ผมข่าวตาบอดนี่
เฮ้ย ผม
เฮ้ยมาได้ไงวะเฮ้ย
อย่าระวังอย่าระวังอย่าไว้ใจมัน
เข้ามาเข้ามาแล้ว เข้ามาได้ไงวะ ฮะ
ผมมาได้ไง
นี่วะ
ผมมาได้ไงฮะนี่มันท่านที่สี่ที่ท่านที่สี่นะ
มาหาท่านฤาษี
มาทำไม
มาให้ทำไมมาให้อาหารท่านทำไม ให้ช่วยบอก
เขาไม่ช่วย
ให้ช่วยอะไรวะ
เขาไม่ช่วยคนชั่วเขาไม่ช่วยคนที่ใส่ดีหรอก
น้องก็ดื้อเหรอ แล้วมานานยัง มาให้ท่านช่วยอะไรอ่ะ
ท่านไม่ช่วยหรอก
ออกคำสาป
ท่านฤาษีช่วยคนดีผมช่วยคนชั่ว
อยู่เฉยๆอย่าเข้ามา เพราะมันมาไม่เจอท่านฤาษีแน่มันนอนทรมานอยู่
ใช่ พี่มันมาแบบ
มันเริ่มเจ็บแล้ว
ตัวประหลาดมันเริ่มเจ็บทรมานขึ้นเรื่อยๆเพราะว่ามันโดนสาปไว้ แล้วมันมามันไม่เจอท่านฤาษี
มึงเจ็บอะไร
มันมาแอบอยู่ข้างหลังหินทุกคนนะ
ฮะ มันร้องไห้หนักมากมันเจ็บมันเริ่มเจ็บอะไร
จะมาขอให้ท่านช่วยเหรอท่านไม่ช่วยหรอก มันทำตัวเองทั้งนั้นแหละ
มันเคยทำร้ายท่านฤาษีไว้ตัวประหลาดอะ
แล้วมาถูกได้ไงวะมึงรู้ได้ไงวะ
เฮ้ย ตัวประหลาด มึงรู้ไงที่นี่เป็นของฤาษีรู้ไงรู้ได้ไง แต่ว่าเล็กว่ามันต้องเคย มันต้องนี้แน่เลยตามกลิ่นอะไรพวกมันต้นไม้มาแน่เลย
ใช่ใช่
เราเคยพาน้องมา
มันรู้หมดเลยอะ
อย่าขยับอยู่อย่างนี้อย่าไปไหน ร้องร้องร้อง
มีเจ้าเล่ห์มีเจ้าเล่ห์
แล้ว แน่ใจได้ไงว่าจะให้ท่านฤาษีช่วยหรือจะมาทำร้ายท่านฤาษีไปเนี่ยฮะ จะมาทำร้ายท่านฤาษีเปล่า
มันจะมารอบทำลายท่านสี่หรือเปล่า ไว้ใจไม่ได้เลยตัวเนี้ย
ฮะ ถามมึงอะ ตอบไม่ตอบไม่ตอบมึงฟังมึงนะ อะไรนะ ตอบ มึงจะมาทำร้ายเปล่าฮะ มีอาคมเนี่ยทำมึงตายแล้วบอกให้
ถ้าไม่ช่วยเหลือมึงหรอกจำไว้มึงทำตัวเองทั้งนั้นแหละ กลับไปเถอะ
กลับเลยไม่มีใครช่วยมึงหรอก ท่านฤาษีไม่มาช่วยมึงหรอกถ้ารู้ว่ามึงอยู่นี่เขาไม่มาหรอก จำไว้
ทุกคนเราจะมา กราบท่านฤาษีนะแต่เราไม่เจอฤาษีแต่เจอตัวประหลาด ตัวประหลาดมันมาหาฤาษีบอกจะให้ฤาษีช่วย
โอ้ยดูตามผนังอะมีน้ำซึมมาตามผนังหินเนี่ยเพียบเลยอะ
อืม
น้องร้อง เหมือนเราอยู่มานานนะ แต่พวกกูมาเจอมันไม่มีใครมาเจอมันเลย
อืม
ฤาษีไม่อยู่เลย
ตัวเรามึงกลับไปเถอะ ทุกคนท่านฤาษีไม่อยู่นะ ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็
เฮ้ยน่ารำคาญว่ะเงียบดิ เงียบ
ใหญ่ หรือว่า ถ้าเราช่วยมันอะ เราก็เท่ากับว่าช่วยพ่อเลี้ยงต้นไม้ด้วยวะ
มันจะได้ผลบ้างช่วยมันอะ
เพราะว่า
ว่าไม่รู้มันจะพูดจริงหรือเปล่า
ไม่รู้เป็นอาจารย์คนเดียวกันหรือเปล่าที่ทำมันอะ อาจารย์คนที่สะกดวิญญาณไว้อะที่มันสาปแช่งมันไว้กับคนที่ทำพ่อเลี้ยงต้นไม้อยู่อะ
อืม ตบลาด มึงรู้ป่ะใครคนที่ทำมึงอะเป็นใคร ฮะ
ไม่บอกว่าไง
มันบอกว่าคนเดียวกันพ่อต้นไม้ที่โดน
ผมว่านะเพราะว่า น่าเป็นหมอผีคนเดียวกันเลย
มึงเลย เดี๋ยวมันกลัวพยันลองแปะหัวมัน เผื่อช่วยได้พยันเอามาดิ เงียบ ช่วยไม่เยอะอาจจะช่วยได้ขนาดนึง บอกให้มึงเงียบไง มึงไม่เงียบกูไม่ช่วยมึงเงียบ
อ่ะ
เงียบ
รับได้ยังหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวให้ยายจะเอาผ้ายันแปะหัวทุกคนนะเพื่อช่วยมันได้
แล้วมีของที่คนป่าให้กูมาแล้วน่าใช้อยู่
ลองใช้ดิ
เงียบ
เงียบไม่ได้ป่าวะน่ารำคาญวะ
เอาหัวมา หัวมา ช่วยมึง
มึงอยากรอดตายไหมล่ะ มันร้อนทุกคนมันแสบร้อน
เงียบ ทนอดทน ทน เงียบ อดทนก่อนอดทน มันเจ็บมันเจ็บ อย่าดิ้นอย่าดิ้นโอ้โหอย่าดิ้นนี่ อย่าดิ้น อย่าดิ้นอยู่เฉย
เดี๋ยวเอาอันนี้เอาเคี้ยวหมูป่าดิ ที่คนป่าให้มา
มันออกไปไม่อยู่อ่ะ ไม่อยู่เลย
ต้องไปถอนคำสาปมันเดียวเลยที่อาจารย์หมอผีพม่าคนนั้น
มันอาการมันแบบ ครึ่งลงเลย
อืม
บางทีก็ไม่เจ็บบางทีก็เจ็บของมัน พยายามแบบว่าเนี่ย ค่อยๆกินร่างของมันไปเรื่อย
เป็นเวลาแล้วเหรอ
ไม่อยู่แล้วไม่อยู่เอาไม่อยู่ เอาไงดีพามันกลับไปด้วยปะ
เนี่ยนี้กลับไปก็วุ่นวายอีก
คนเดี๋ยวจบละ เงียบดิฟังกูดิ เดี๋ยวพวกมันไปหาพ่อต้นไม้กัน ต้องเรียกห่างกันไปด้วยใช่ไหม เราจะไปด้วยเลย จะไปรักษาตัวเหมือนกันจะไปเอาคืน เพื่อทดแทนคำสาปที่ คนเล่นของทำไม่อยู่อ่ะ ยังไงวะ
มึงไปได้แต่มึงห้ามวุ่นวายมึงห้ามไปทำให้น้องต้นไม้วุ่นวาย ได้ยินไหม
เอาไงดีวะ ไว้ใจได้ปะวะ ลุกขึ้นดิ
ฟ้าร้อง มันป่วยว่ะเหมือนมันป่วยนะ
เดี๋ยววะ ไหนดูดิ อยู่เฉย อยู่เฉย
ทำอะไรได้ อย่าทำร้ายมันนะมันไม่ทำอะไรเราเลย ปล่อยเป็นไปตามกรรมก่อนมั้ง
มา จับ
มันร้องแบบทรมานมากเลย
ถ้าทำอย่างนี้นานๆกว่ามันตายแน่ โอ้วะ ต้องใช้วิธีคือถอนคำสาปอย่างเดียว
ก็ถ้าอย่างต้องไปจัดการไอ้หมอผีที่เป็นต้นเหตุอย่างเดียว
หรือว่าทำร้าย คนที่เล่นของอ่ะ ให้สิ้นซากไปถึงจะหาย
ยายมันฝนจะมาแล้วป่ะยาย ฟ้าครึ้มแล้ว โอ้ยฟ้าครึ้มแล้วทุกคนนะ เมื่อเช้าก็แดดออกดีๆนะไปมาแม่ง
มึงจะไปพวกกูอ่ะลุกขึ้นมา
ฟ้าครึ้มแล้ว
จะเดินทางละ แล้วโมจะตามเลยพวกไปเองโมจะไปมันไปถูกอยู่แล้ว แล้วโมจะไปเจอกันระหว่างทางแล้ว
มึงอย่าเจ้าเล่ห์นะมึงอย่าเหลี่ยมใส่นะ
ถ้ามึงหลอกพวกกูแล้วมึงหลอกต้นไม้นะมึงเตรียมตัวไว้เลยมึงไม่รอดแน่บอกให้ ไป
กลับไปเตรียมตัวกูอาจจะไม่ได้ไปหรอก มึงก็ไปกับต้นไม้สองคนอะ ถ้าไปก็ไม่มีใครช่วยพ่อแม่ทางนี้
เออไปต้องไปวันสองวันนะ
ช่วยงานพ่อกับแม่
ไปต้องไปเป็นวันใช่ป่ะ ต้องมาถึงอ่ะ วันสองวันอ่ะ
ร้องไห้เลยร้องไห้หนักเลย
มันเจ็บทรมานไง ทำอะไรไม่ได้ไงกูทำอะไรไม่ได้
หยุดร้อง เสียงมึงน่ารำคาญว่ะ เดี๋ยวทางนู้นได้ป่ะไปดูถ้ำไปส่องถ้ำที่สี่ได้ป่ะ กูขี้เกียจขึ้นไปละ
ไม้เท้ากู
เดินลงไปแล้วก็ส่องเอากล้องนะส่องข้างในถ้ำว่าเป็นไงบ้าง ให้พี่ซีได้ดูว่า ช่วงที่ฝนตกอ่ะในถ้ำอ่ะมันเป็นไง ตัวประหลาดปล่อยแม่งงั้นแหละ
ต้องไป
เอามา
บอก
เร็วๆนะ
พาพี่ไปดูถ้ำภายในถ้ำตอนที่ หลังจากที่มีน้ำเข้ามาแล้วก็ท่านฤาษีตอนนี้ไม่อยู่ทุกคนนะ
โอ้ เฮ้ย ทำไมมีหินเข้ามากองข้างบนอยู่วะ
ฮะ
หิน
มันไหลมาช่วงฝนตกเปล่า
ใช่เหรอ ก้อนใหญ่นะมันมีการจับวางข้างบนนะให้มันเป็นเรียงๆไว้อะ หรือว่าจะมีท่านฤาษีเข้ามานั่งก่อนช่วงหนึ่งเปล่า เมื่อก่อนไม่มีหินทุกคนใช่ไหม ตอนนี้จะมีหิน เรียงกองไว้แล้วผมเห็นไม้เท้าท่านฤาษีนะ เห็นไม้เท้าทุกคน ที่ผม เล็กเคยตัดให้ท่านฤาษี จำได้เลยทุกคน
น้ำไหลเยอะไปข้างใน
เยอะเหมือนเป็นน้ำจากข้างบนอะ ขึ้นมาใต้ล่าง
อืม
ภายในถ้ำ ถึงว่าท่านฤาษีบอกว่าถ้าเป็นช่วงน้ำอะท่านเหมือนจะไม่อยู่ใช่ไหม
อืม
แล้วก็ท่านจะอาจจะมองไม่เห็นท่านถ้าน้ำตรงนี้ไหลออกมาจริงๆวะเนี่ยช่วงนี้น้ำไหลออกมาจะปิดหน้าถ้ำหมดเลยไง
อืม
ท่านอาจจะไม่อยู่หรือว่าท่านจะอยู่แต่ไม่มีใครเห็นก็ได้ ก็ไม่รู้ว่า ท่านจะกลับมาอีกหรือเปล่าทุกคนหรือว่าไปย้ายที่อยู่หรือเปล่าหรือว่าจะกลับมาอีกทีช่วงที่ไม่มีน้ำหรือเปล่า นะทุกคนนะก็บอกไม่ถูก ไม่เป็นไรทุกคนอย่างน้อยเรามาวันนี้เรา ก็ตั้งใจที่มาหาท่านฤาษีละถึงจะไม่เจอท่านก็ไม่เป็นไร ถือว่าตั้งใจมาทุกคนแล้วก็
ตัวประหลาดแทนเนี่ย
ตอนนี้ตัวประหลาดอะเราต้องคิดอยู่ว่ามันจะ
นอนนิ่งไปแล้ว
เงียบไปหรอ
หมดแรงมั้ง
ตัวประหลาด โอ้นิ่งแล้วพี่มัน หมดแรงหมดเรี่ยวหมดแรงเลยพี่ ผมไม่ค่อยอยากจะเข้าคุยกับมันเท่าไหร่โอ้จะลื่นเอา
ปล่อยไปเถอะเราไปจัดการเรื่องของเราเอง
ไม่เอาวุ่นวายมันนะทุกคนจริงๆไม่อยากจะยุ่งมันหรอกทุกคนแต่มันเข้าบางทีมันพูดบางคำแล้วก็ทำให้เราเชื่อทุกคนนะเรื่องที่มันเป็นเพื่อนต้นไม้รู้ที่มาที่ไปพ่อแม่ต้นไม้ทุกคนแล้วก็เรื่องแหวนที่มันให้น้องไว้ และอีกอย่างคือ มันบอกว่าพ่อต้นไม้โดนของ คนที่ทำคือเป็นคนเดียวกับอาจารย์ที่ทำมันทุกคนอาจารย์หมอผีอะ ทำให้ผมตกใจนะทุกคน
เห็นพี่ FC คอมเมนต์มาบอกว่าลองเชื่อมันดูแล้วก็ลองไปกับมันลองไปว่ามันจะทำ
ใช่มีคอมเมนต์ที่ FC เหรอ
เออพี่ FC บอกว่ามันทำเหมือนกับว่ามันที่มันพูดหรือเปล่า
กลัวแม่ง
ว่ามันอาจจะเดือดร้อนจริงๆก็ได้
ก็น่าเชื่ออยู่แหละก็น่าคิดอยู่แหละ เพราะว่าเราไม่แน่ใจว่า ถ้ามันพูดจริงขึ้นมา เราอะถ้าไม่ทำตามแบบที่มันพูดเนี้ยสมมติถ้ามันพูดจริงใช่ไหม
อืม
เราผิดแบบครั้งยิ่งใหญ่เลย แต่ถ้าเราทำปุ๊บเราได้ผลแล้วก็มัน เงี้ยเรากลับมาสามารถให้มันช่วยเหลือต่อได้ไง แต่ถ้ามันกลับมาปกติอะ มาจำพวกกูได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ มันจะ
ปกติก็พอละจำได้ไม่เป็นไรไม่ต้องไปสนใจเรื่องความจำมันหรอก
หายหน้าหายตาไปหรือเปล่า ไปทุกคน ตัวประหลาด
วางอย่างนี้แหละ
มึงอยากนอนก็นอนไปนะ เรื่องของมึงแล้วกัน โอเค ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะ เดินทาง กลับกันก่อนเพราะว่าท่านฤาษีไม่อยู่นะ ปล่อยตัวประหลาดไว้อย่างนี้แหละ เราไม่ใจร้ายนะแต่ว่า เราไม่จะวุ่นวายกับชีวิตมัน
ถ้าไม่จะมา
ให้มันจัดการชีวิตตัวเอง
ตามมา มันตามมาไม่จะมาจริง
ใช่โอเควันนี้ก็ท่านฤาษีไม่อยู่ ก็ไม่เป็นไรแต่ว่ายังได้มาเยี่ยมท่านนะ ท่านอาจจะรับรู้ก็ได้นะ
อืม
แต่น้ำเนี่ยเต็มไปหมดเลยเนี่ย ใสนะแต่มันเหลือง
ถ้าไม่มีต้นไม้อะเธอเป็นน้ำตกที่แบบไม่มีต้นไม้เนี่ยใสมากเลยแต่มีต้นไม้เยอะนะ
อืม
ทับถมแบบนานๆก็เกิดความเหลืองขึ้นมาใบไม้นะ
ไปทุกคนเดี๋ยวเดินทางกลับบ้านก่อนเราจะมีภารกิจต้อง เดี๋ยวมึงไปต้นไม้ใช่ป่ะเดินทางไปที่
ได้ของดีแล้วได้มีดได้ตะกรุดได้เขี้ยวหมูป่าละเขี้ยวหมูป่าหมูตัน
จากคนป่านะทุกคนเดี๋ยวเราชมคลิปไปเลย
ใช่
ไป